สวัสดีครับผมสาวก Mutant Fighting Cup ทู นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Mutant นะครับผมใน part ที่ part ที่สี่น่าจะใช่หรือ part ที่สามวะ <laughs> อันนี้ลืมนะครับผมโอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยครับผมปกติเวลาเล่นเกมเนี่ยผมก็จำ part ไม่ค่อยได้หรอกนะครับคือสมองไม่ค่อยจำอะไรนะฮะ <laughs> โอเควันนี้เราจะมาเล่นด่านต่อไปนะครับต่อจากหมาป่าแดนเหนือใช่ไหม อ่าเราจะมาดูเลยครับว่า โอ้โหนี่ครับสู้กับไอ้หนูหน้าเหมือนหนูนะครับเรามาสู้กันเลยครับผมมีทั้งหมดห้าตัวนะครับมาดูกันว่ามันจะโหดสักขนาดไหนนะครับมา อันนี้ชื่ออะไรเธอเรียนนักสู้โอ้โห มาปะทะกันเลยครับ มาแล้ว ข้าจะบอกไว้ก่อนว่าข้าไม่เหมือนคนแล้วปกติกูไม่ใช่คนกูเป็นหมา <laughs> โจมตีแล้วเพิ่มเลือดเอ้ยจะเพิ่มเลือดทำไมวะในเมื่อเลือดมันยังไม่ลดโอ้โหมันควรแล้วครับ กัด เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะมันทำอะไรใส่พิษใส่เรานะครับโอ้โหโดนพิษเข้าไป เราก็กัดแอนเพิ่มเลือด อืด กัดแอนเพิ่มเลือดนะครับหืมมันทำอะไรโอ้โหมันใช้สะท้อน damage เข้ามาเราโดนพิษนะครับ วนเราไม่เพิ่มพลังโจมตี ใช้พลังเพิ่มพลังโจมตีแล้วกันนะครับ มันทำอะไร ทำอะไรครับมันโจมตีเรานะครับโอ้โห แล้วไงต่อเราเพิ่มพลังโจมตีแล้วครับกดรีใช้ skill กัด อืดกัดมันเลยให้มันตายไปเลยมันใช้สะท้อน damage นะครับโอ้มันเพิ่มเลือดด้วย เราเพิ่มพลังโจมตี กระโดดถีบแบบพี่จาพนมเป็นไงล่ะถึงกระสุดละสิจุกไหมน้อง โอ้โหมันขวดโอ้โหโคตรเจ็บ critical ด้วยครับโอ้มึนงงอีกต่างหาก เฮ้ยใจเย็นๆนะเพื่อน เราก็เป็นสัตว์เหมือนกันเราควรที่จะให้อภัยกัน <laughs> อ่าผมใช้ไอ้นี่ครับ เอาสิสะท้อน damage เหมือนกันเว้ยมึงโจมตีกูมากูก็โจมตีมึงกลับ มันทำอะไรครับ โอ้มันใช้สะท้อน damage ครับผม อุ้ยคูณสอง กระโดดถีบแบบคูณสองนะครับสองทีเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลย มันทำอะไรมันเพิ่มเลือดครับผม อุ้ย เอากัดนี่ดีกว่าน่าจะแรง ง่ำแรงมากครับตอนนี้เลือดเราก็จะตายเหมือนกันนะครับ โอ้โหมันควรแล้วว่ะทุกคน เราซื้อเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดง่ำเพิ่มเลือดหน่อยเร็วมันสามสิบเราสามเจ็ดครับโอ้โหสูสีกันมาก โอ้โหเราเกือบตายเหมือนกันครับผม กัดมาเลยเพื่อกเอ้ยกลับมาเลยพวก <laughs> ไม่ใช่เพื่อก ชนะแล้วครับผมกลับมาเลยเพื่อก <laughs> เขาไม่ได้กัดมาเลยพวกเออจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปสู้กับขาม้วนปืน ขาม้วนปืนมันคืออะไรขาม้วนปืน ขาม้วนปืนหรือขาม้วนม้วนปีน ขาม้วนบินเออขาม้วนบินนะครับ มาโอ้ดูขามันสิเหมือนแมงมุมเลยอะ เรามากัดมันเลยครับ กัดไปเลยให้มันเจ็บให้มันเจ็บ มันทำอะไรเรา มันใส่ damage ป้องกันเนี่ยนะครับเราก็กัดไปเลยครับคำใหญ่ กัดคำใหญ่คำโตนะครับ โอ้มันใช้สะท้อน damage มันกระโดดถีบแบบเจ้าพนมนะครับ เราขอใช้เป็นเพิ่มเลือดก่อนก็แล้วกันนะครับ เพิ่มพลังง่ำเพิ่มพลังนะครับผมมันใส่อะไรดูสิ โอ้มันใส่พิษ โอ้โห เล่นพิษเหรอครับมาเราใช้นี่ดีกว่านะครับบ้าคลั่งนะครับผม คูณสองเลยครับแรงมากอันนี้ ตึบตึบโอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โห ลดไปแบบว่าครึ่งหลอดครับ คุณผู้ชมเกือบตายเลยบ้าคลั่งใช้ skill บ้าคลั่งที อันนี้เลย เอาซีตายเลยครับผมเป็นไงล่ะเฮ้ยมีห้องแลบให้เราไปนี่แหละครับไปอัปเกรดตัวนะครับผมมาดูเลยว่าจะมีอะไรเพิ่มมาแปลกประหลาดมากกว่านี้นะครับ อ่าเป็นด้าน support นะครับผม อันนี้เหรอ จัดการสิมาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โว้วเป็นเขา โอ้โหเขายูนิคอร์น <laughs> แต่นั่นมันเป็นม้าส่วนเราเป็นหมานะครับ หมาบินกำลังพูดชื่อหมาบินนะฮะเจอตัวหมาบินพอดีนะครับผมเหมือนผึ้งลายเสือเนี่ยหมาบิน <laughs> อ๋อหน้าตาเหมือนแมลงวันเลยนะฝั่งมันมาเลย เจ้าจะสู้กับข้าเหรอนี่เจ้าคิดผิดหรือคิดถูก เอาตายแล้ว เราใช้นี่กันก็แล้วกันใช้พิษนะครับ Buy and use ซื้อพิษใส่มันเลย แล้วก็ ใช้ skill เพิ่มเลือดเพิ่มทำไมก็ไม่รู้นะครับ อ่าโดนมันโดนพิษแล้วครับผม มันโอ้โหมันใช้จิ้มแล้วครับ เรากัดแล้วเพิ่มเลือดครับ กัดแล้วก็เพิ่มเลือดเป็นไงล่ะโอ้ยมันโดนพิษด้วยครับผม มันทำอะไรมันใส่พิษเราเหมือนกันครับโอ้โหเจ็บเลย กัดแล้วก็เพิ่มเลือดครับ ง่ำแล้วก็เพิ่มเลือดอ่าเป็นไงล่ะเจ็บไหมพวก กลับบ้านก็ได้นะถ้าเจ็บอ่ะ อ่า แต่ข้าไม่ให้เจ้ากลับหรอก จะกาเลยหูคำใหญ่คำโต นะครับหน้าตาเหมือนแมลงวันดีส่วนหางนี่เหมือนกับแมงป่องเหมือนหรือผึ้งวะ มาครับ เอา skill นี่ด้วยการกัดคำใหญ่ครับ ง่ำคำใหญ่ไปเลย โอ้มันเพิ่มเลือดครับ ทำอะไรโอ้เพิ่มเลือดมาเยอะเหมือนกันนะครับ เราใช้ skill ข่วนนะครับผม ข่วนไปเลย double ข่วนนะครับ โอ้มันเพิ่มเลือดอีกแล้วครับ มันโจมตีเราครับผม โอ้โหณตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะเจ็บนะครับมันกัดเราซ้ำด้วยครับผม อ่าเราใช้บ้าคลั่งได้ไหม บ้าคลั่งใช้อะไรสามร้อยห้าสิบใช้บ้าคลั่งดีกว่าครับ เอานี่ดีกว่า ง่ำหืมบ้าคลั่งโคตรแรงครับผมบอกไปก่อนเลย โอ้โหมันควรแล้วครับ มันควรเราเราใช้บ้าคลั่งอีกรอบนึงนี่ไงเตะ เตะโอ้ยไม่ใช่เตะนี่มันควรแพ้เรียบร้อยครับหูบ้าคลั่งนี่มันดีจริงๆนะฮะคือแบบว่า มันแรงครับเรียบร้อยตอนนี้สู้กับตัวต่อบิน ตัวตัวต่อบินตัวต่อบินนะครับตัวต่อมึงเดินมั้ง <laughs> ตัวต่อบ้านไหนเขาเดินมายกเว้นจะโดนคนตบนะฮะหรือโดนอะไรก็ตามแต่ มาครับใช้ skill เตะคูณสองนะครับ เตะคูณสองเป็นไงล่ะเดี๋ยวจะ จะจะเดินก็วันนี้แหละเพราะปีกหักนะครับ โอ้โหมึงเห็นเข่ากูไหมเข่ากูเป็นยูนิคอร์นให้เกียรติยูนิคอร์นบ้าง เรียบร้อยครับ ให้เกียรติเข่าบ้าง โอ้โหเราโดนพิษซ้ำด้วยครับผมมามึงพิษใช่ไหมเอ้ยผมอยากดูนี่มากเลยยืนป้องกันดูซิมันคืออะไร แล้วก็กัดไปทีนึงครับ กัดไปทีนึงเจ็บไหมล่ะเจ็บละสิโอ้โหมันควรแล้วครับ อุ้ยแต่เราก็ใช้ skill block ด้วยนะ ลีอุ้ยใช้กัดคำใหญ่ครับ กัดคำใหญ่เป็นไงล่ะสุดละซี่สุดละซี่ มันทำอะไรเราครับ เราขอเพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือดโอ้โหเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับผมส่วนมันก็เพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับ มันโจมตีเราด้วยครับผม เรามึนงงครับทุกคน โอ้ ใช้ skill กัด กัดมันสองทีครับ มันทำอะไร อู้มันเตะเราว่ะแต่เราบล็อกครับไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ผมเริ่มโมโหแล้วครับ บ้าข้างสามร้อยห้าสิบตังค์ไม่พอเอานี่แล้วกันใส่พิษแม่งเลยครับจากนั้นก็เตะครับผม เตะไปโดนพิษด้วยไหมยังไม่โดนครับผม อ่าโดนแล้วโดนแล้ว โอเคเลือดมันเหลือเก้าสิบหกเท่านั้นนะครับ โอ้เราโดนพิษครับผม เตะแบบคูณสองครับ เตะโอ้ไม่ใช่เตะนี่ขวดนี่หว่า อ่ามือเหมือนตีนเกินไปครับผมเลยมองเป็นเตะ อ่าอันนี้ครับอีกรอบหนึ่งครับ จืบอืมเป็นไงล่ะเจ็บละสิอ้าวมึนงงอีกแล้ว มึนงงอีกแล้วครับทุกคน เตะ เตะเป็นไงล่ะตายไหมโอ้โหเลือดเหลือสอง เลือดเหลือสองครับโดนพิษไปตายเรียบร้อยครับผมโอ้โห victory ครับมาครับมีห้องแลบให้เราไปแล้วครับผม ไปดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ มาเพิ่มยีนอุ้ยมีสองอันเลยเหรอ อันไหนอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ อ๋ออันนี้อันนี้ อ่ามาดูครับ อ่า ดูสิโอ้โหขาครับสีเขียว นะครับผมส่วน defense ล่ะเมื่อกี้เห็นมันขึ้นอ๋อมันให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาอะไรเจ็ดมังกรเราเอาขาเรากลับเอาขาแทนนะครับไปสู้อีกแมตช์หนึ่งครับแมตช์สุดท้ายนะครับของสำหรับพันนี้นะครับ สู้กับตัวอะไรจะโหดแค่ไหนมาดูเลยครับผม ตัวเยาะเย้ยมีเขาอ่าตัวเยาะเย้ยมีเขามันคือแล้วตัวเยาะเย้ย <laughs> มาเลยครับผม มาสู้ตัวเยาะเย้ยนะครับมาเลยโหมันบินด้วยนะเนี่ยดูท่าทางแล้วบินครับผมมันบิน โหเลือดสามร้อยโหมาถึงนี่ใส่พิษแล้วเหรอโอ้โหเจ็บเจ็บ ควรคูณสองครับควรคูณสองควรคูณสองไปเลยเป็นไงล่ะมันทำอะไรเราโอ้มันใส่พิษเราครับ โอ้ยท่าทางจะโหดมากตัวนี้ อุ้ย double พิษ ดูก่อนมีอะไรซื้ออุ้ยมีตังค์ร้อยกว่าบาทเองทุกคนใช้ป้องกันก่อนครับ ใช้นี้ควร ควรไปเลยไม่ใช่ว่าเราจะแพ้นะด่านนี้โอ้มันกัดแล้วครับ แต่เราบล็อกได้โอ้พิษโคตรเจ็บอะ ดูดิ เฮ้ยเราไม่น่าแบบเราไม่น่าแบบซื้อของสู้ไอ้พวกนั้นเกินไปเลยเนาะ ควรครับ ควรครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึนงงเลยสิมึนงงเลยครับผมโอ้เราโดนพิษ เราโดนพิษครับพิษมันหมดแล้วครับผม เราใช้เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อนขอเพิ่มเลือดก่อนนะ โอ้โหมันควรแล้วครับ โอ้โหโดนมึนงงด้วยครับผม โอ้ยเราจะตาย เฮ้ยทุกคนเราจะตาย ขวนคูณสองครับ ขวนคูณสองเราจะสู้สุดชีวิตครับผม โอ้ยเราจะตายแล้วว่ะทุกคนเอ้ยแต่เราเพิ่มเลือดได้ครับนี่กัดแล้วเพิ่มเลือด กัดแล้วเพิ่มเลือดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มันเพิ่มเลือดเหมือนกันครับ เราก็เพิ่มเหมือนกัน เออ เอาเตะเตะเตะ เตะไปเลยครับผมเอ้ยจากเราจะแพ้เราจะชนะเฉยครับ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยทุกคนโอ้ยมันเพิ่มเลือดสองทอดต่อเลยว่ะ เพิ่มเลือดมาก็จะโดนลดในวันนี้แหละโดนลดไปสิเป็นไงล่ะ โอ้มันเพิ่มไปแล้วครับ โอ้มันควรแล้วครับเจ็บเจ็บโอ้ยมึนงงด้วย ประเด็นคือมึนงงด้วยครับ มันทำอะไร อุ้ยนี่ไงเตะคูณสอง เตะคูณสองหูยอันแรกไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ มามันโอ้ยโอ้โหโอ้โหมึนงงอีกต่างหาก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โห เราแพ้เป็นครั้งแรกที่เราแพ้ นะครับผม เฮ้ย มันมีผลอะไรหรือเปล่าเวลาเราแพ้ เฮ้ยแต่เราชนะมันไม่ได้ว่ะเอาอีกรอบเราจะไปสู้ใหม่อีกรอบครับ ตอนนี้เราจะไม่ประมาทละ เฮ้ยแป๊บหนึ่งมันมีอะไร challenge อะไร อ๋อมีด่านใหม่ เดี๋ยวค่อยมาเล่นก็แล้วกันเดี๋ยวเล่น World Cup ก่อน นะครับ มาเรามาสู้ใหม่เพื่อนเราจะสู้เจ้าให้ได้ เมื่อถ้าสู้เจ้าไม่ชนะเราจะไปไม่ได้ <laughs> มาครับ มาเลย มาสู้กันต่ออีกรอบหนึ่งข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะไม่ไม่ประมาทอีกแล้ว มันทำอะไรครับอู่มันใส่พิษเราดูดิ อู่ดูและพิษเราโคตรเยอะ เรา เนี่ยครับเพิ่มพลังโจมตีครับผม อ่าเพิ่มกันครับ โอเคมันทำอะไรเรามันใส่พิษเราสองทอดต่อเลยเว้ย ดูดิมันมีตังซื้อพิษเราไม่มีตังซื้อพิษอะทุกคน อ่าข่วนมันเลยครับ ข่วนมันเลยโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ มันขวดมันกัดเราครับแต่เราก็โดนพิษนะครับผม อ่าเพิ่มพลังโจมตีโอ้โหโดนพิษอีกแล้ว เออเนี่ยเตะคูณสอง เตะคูณสองโอ้โหเจ็บอยู่ มันเพิ่มเลือดเหรอ มาครับเราขอเพิ่มโอ้เราโดนพิษครับผม เออเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดเรียบร้อย มันทำอะไรมันทำอะไรเรา มันเพิ่มเลือดครับแล้วมันก็โจมตีด้วย โอ้มึนงง โอ้มันกัดเราด้วย โอ้ยแมลงวันนี่โหดจริงๆครับ มีตัง ตังซื้อพิษโอเคซื้อพิษ โอเคครับเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด แล้วเพิ่มพลังครับ โอเคเราซื้อพิษใส่มาแล้วครับผม อ่ามันโดนพิษแล้ว มันทำอะไรเราโอ้มันเตะเราอย่ามึนขอร้อง อ่าใช้นี่ครับเตะ เตะไปเลย โอ้เราจะแพ้มันแล้วมันก็โดนพิษครับผม โอ้มันกัดเราว่าอย่ามึนนะขอร้อง อ่ากัดมีกัดกัดคูณสองไอ้เตะคูณสอง เตะคูณสองครับผมโอ้โหมันใกล้ตายแล้วแต่เราก็ใกล้ตายเหมือนกันโอ้โหเราชนะโอ้โหเราลืมไปเรามีพิษครับผม ว้าว ชนะแล้วครับผมล้างแค้นสำเร็จ โอ้ได้ตังมานะครับสามร้อยสิบหก part นี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับก็ยังไงก็ถ้าใครดูจบถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าดูจบถ้าใครอยากให้เล่นต่อนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับอยากให้เล่นต่ออยากให้เล่นต่อนะครับผมก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Mutant นะครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ